วันนี้นะครับ ผมจะพามา เบิ่งเกี่ยวกับการงานของผมนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมลงคลิป ไป เกี่ยวกับ การปลูกหญ้าของผมนะครับ หลังจากที่ เก็บเกี่ยวข้าวแล้วผมก็ปลูกหญ้าไว้ให้สัตว์เลี้ยงของผมคืองัวคลิปนี้จะมา พามาเบิ่งเกี่ยวกับการงานนะครับ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ การงานรีไซเคิลพลาสติกนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ บดพลาสติกนะครับ นี่ครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับ ผมก็สร้างช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ชื่อช่องก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมก็ลงเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ก็ลง หลายอย่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคน นี่คือเป็นงานพลาสติกนะครับ พลาสติกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หรือ พวกพลาสติก ที่เขาเสียแล้วนะครับ เบิดอายุเอามาบดรีไซเคิล มีหลายแบบนะครับ ของผม ผมบดหลายแบบนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะเลือกบดนะครับ ส่วนของผมนี่ผมเลือก หลายอย่างนะครับ เป็นพลาสติกอ่อนนะครับ หรือว่าแข็ง นี่ครับ ผมบดทั้งแข็งทั้งอ่อนนะครับ หลายอย่างนะครับของผม เดี๋ยวผมจะพา มารับชมเบิ่งนะครับ นี่คือ อ่อนนะครับ ส่วนแข็งนะครับ ผมบดไปแล้ว นี่ครับ นี่คืออ่อน ก็แยกทรงนะครับ โรงงาน นี่คือสีดำนะครับ หลายสีนะครับ เดี๋ยวแต่ ผู้จะติดต่องาน ส่งโรงงานนะครับ คัดแยกให้มันถูกนะครับ ให้มันถูกสี นี่คือแข็งนะครับ แข็งร่วม ผมบ่ทัน แยกนะครับ กองกันไว้ก่อนนะครับ นี่คือแข็ง นี่คืออ่อนนะครับ นี่คืออ่อน นี่ครับ ร่วม บ่ทันแยกนะครับ ส่วนผมแยกไว้ครับโน่นครับ หน้าเครื่องบดผมนะครับ คือว่าผมจะบดร่วมนะครับ ส่วนกวางนี่นะครับ เป็น สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่คือแยกสีนะครับบ่ให้ ร่วม นี่ครับ ส่วนราคานะครับก็บ่แพงนะครับ ช่วงนี้ พลาสติกก็ถูก แต่ก็เลือกบ่ได้นะครับ ถูกก็ต้องขายตามถูกเป็นงาน ที่ เฮาเฮ็ดมาแล้วนะครับ ส่วนกองนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ สีขาวนะครับ ผมเคย บด ปนกับสีเทาไปนะครับ ต้องให้ขาวสะอาดนะครับขาว คือขาวจั๊วะเลยนะครับบ่ต้องแบบว่ามีเทา ปนนะครับใครมีเทาปนนะครับ จะเจอลดราคาลงนะครับ ปรับราคาลงนะครับ นี่ส่วน พลาสติก ที่มันเป็นแบบนี้ครับ ส่วนหลาย จะเป็น ประเภท พีๆนะครับ บางเทื่ออาจจะเป็น เป่านะครับนี่ครับปะปนกันมานะครับ ก็คัดแยกยากนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ยากเลยนะครับคัดแยกพลาสติก อย่างแบบนี้ครับ มันเบิ่งยากนะครับ นี่คือ มันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษ พี พี เห็นว่าครับ นี่คือ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยบดใส่ พี พี ไปเลยนะครับ พี พี กับเป่าก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ บางชนิดมันก็บ่มี ภาษาอังกฤษ บอกนะครับ เบิ่งยากนะครับ บอกง่ายๆ พี พีใส พี พีขาว ก็มีนะครับ ก็เลย ร่วมไปเลยแต่ว่าเป็นสีขาวให้ขาวจั่วนะครับ นี่ครับ ส่วน งานกวดนะครับ กวดสีขาวนะครับ นี่คือกวดสีขาวเขาแยกไว้ได้ก็อีกราคาหนึ่งครับ ประเภทกวดงานกวด นะครับ กวดเป่านะครับ เป็นเป่านะครับ ส่วนหลาย อันนี้ผมว่าท่านคัดแยกนะครับ คือกวางไว้ก่อนนะครับ ผมจะมาคัดแยกอีกที่หนึ่งหลายขั้นตอนหลายการคัดแยกนะครับ นี่ครับ ยุ่งยากมากเลย นะครับ กว่าจะได้เงินนะครับ ต้องคัดเลือก อันนี้ผมก็จะเลือกวันนี้นะครับ ส่วนของพัดลมสีคัดสีนี่แบบนี้นะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียว อันนี้สีแดง ครับ สีแดง สีชมพูนะครับผมใส่กับสีชมพู นี่คือสีดำนะครับ นี่ผมจะคัดแยกไว้แบบนี้เป็นของพัดลมนะครับ ส่วนพัดลมเดี๋ยวนี้ครับผมไม่ค่อยได้ซื้อแล้วนะครับ ไม่ค่อยคุ้มการคัดแยกนะครับ ผมก็งดรับซื้อนะครับ อันนี้เป็นของเก่าที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ นี่ครับ ขายแพงเกินผมก็บ่ซื้อนะครับ การซื้อมา มาแยกชิ้นส่วนไม่ใช่ว่ามันจะได้กำไรนะครับ ทุกคนมันบ่คุ้มนะครับ นี่เพราะว่าปัจจุบันนี่พัดลม นะครับ มันไม่มีทองแดงนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ จุดนี้ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าก็เหมือนกันครับ เครื่องซักผ้า กว่าจะมาบดได้นะครับ นี่ครับ ขายกับบ่แพงนะครับ นี่ครับสั่งกิโลขาย นี่ครับ บดออกมาแล้ว ก็ โดนเขาหักอีกนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะได้กำไรตามเป้าเขาตั้งไว้นะครับ เครื่องซักผ้าก็ ส่วนหลายเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนทองแดงก็ไม่ค่อยมีนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ผู้ใดคัดแยกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เข้าใจดี อยู่แล้วนะครับ ส่วนงานกวดนะครับ มีคือกันนะครับ ผมกำลังจะ บดกวดเหมือนกันนะครับ ส่วนพลาสติกนะครับ ซุมนี้นะครับ นี่ผม ไปรับซื้อมานะครับ รับซื้อนอกพื้นที่นะครับ ส่วนหลายผมจะไปออกไปรับซื้อนอกพื้นที่ครับ ถามว่าเป็นหยังเขาว่ารับซื้อให้ เขามาส่ง ตามจริงก็ซื้อได้ครับ แต่ว่ามัน ซื้อแพงนะครับ แต่ว่าเขาออกไปรับเอาก็บ่แพงครับ ผมก็ซื้อประมาณ โลละสองบาทนะครับ สองสามบาทนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูงานกวดนะครับ นี่คืองานกวดนะครับ ปนมา เป็นงานพี่ๆนะครับ ขุทางกะละมังนะครับ หรือ เอิ้นชื่อง่ายๆว่าพลาสติกอ่อนนะครับ นี่ครับ ผมจะแยกไว้ อันนี้คือสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ นี่คืองานกวด ส่วนติดเหล็กผมกับ มาคัดแยกออกมา นี่ครับ งานกวด ของผมนี่ผมจะมาคัดแยกไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ตามที่จริงนะครับ การบด เขาบดนี่ไปนี่เขาซื้อนะครับ แต่ว่าแยกชนิดออกมา อย่าให้มันปนกันครับ ปนกันนะครับ อาจจะบ่ได้แพง เขาซื้อนะครับ แต่เขาจะลดลงมานะครับ ทุกคน นี่ครับ อาจจะ บ่ได้ตามเป้าที่เขาตั้งไว้ ตามราคาที่ เราไปติดต่อไว้นะครับ นี่ครับ คัดแยกไว้แบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะมา คัดแยกอีกที่หนึ่ง ส่วนที่ผมแยกบ่ได้ ผมก็จะไปชั่งกิโลขายนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่า อันนี้ผมแยกเองนะครับ นี่ครับ พนักงานแยกก็ มาแน่บ่มาแน่นะครับ ผมก็ต้องแยกเองนะครับ นี่ส่วนไหนผมเฮ็ดบ่ทัน ผมก็ไปชั่งกิโลขาย นี่ครับ หลายอย่างนะครับของผม นี่ครับ เฮ็ดแค่สองสามคนนะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้อง คัดแยกนะครับ